นักสืบไอโกะยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้เราจะมาตีแผ่ความจริง สองหุ่นขยับสะเทือน หลังกำลังพลเขมรสูญหายปริศนานับพันนาไร้การเหลียวแลกลิ่นศพเหม็นคลุ้งชายแดน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันกำลังเผชิญกับความตึงเครียดและประเด็นด้านความมั่นคงที่ซับซ้อนหลายมิติ มีทั้งปฏิบัติการสอดแนม การเผยแพร่ข่าวปลอม ไปจนถึงผลกระทบด้านมนุษยธรรม และความสูญเสียของไทย ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์และการดำเนินชีวิตของผู้คนในพื้นที่ มาตรการรักษาความมั่นคงและการจับกุมสายลับ ฝ่ายความมั่นคงของไทยได้มีการกวาดล้างและจับกุมสายลับต่างชาติที่แทรกซึมเข้ามาในประเทศอย่างเข้มงวด การจับกุมในจังหวัดสระแก้วได้แสดงบทบาทสำคัญในการลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกระทั่งพบความเคลื่อนไหวของบุคคลต้องสงสัยตามแนวชายแดน ห่างจากจุดตรวจประมาณ สอง กิโลเมตร เมื่อประสานกับตำรวจและเข้าควบคุมตัว ผู้ต้องสงสัยสองคน ทั้งคู่ได้สารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากต้นสังกัดฝั่งกัมพูชา ให้เข้ามาเก็บข้อมูลบริเวณชายแดน ซึ่งรวมถึงตำแหน่งด่านตรวจและหน่วยทหาร โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน สองหมื่น เหรียญกัมพูชา หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท การกระทำนี้ถือเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ และผู้กระทำผิดซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาเป็นสายลับ จะต้องได้รับโทษหนักถึงขั้นติดคุกเป็นเวลานาน เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันถือเป็นสถานการณ์ด้านความมั่นคงที่ไม่ปกติในเวลา สี่นาฬิกาของอีกวันหนึ่ง ฝ่ายความมั่นคงของไทยในกองบินได้จับกุมสายลับพร้อมด้วยโดรนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ขณะที่เขาลักลอบเข้ามาในไทยช่วง สามนาฬิกาที่ด่านบ้านแหลม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โดยเป้าหมายหลักของการส่งนายเรเข้ามาคือ กองบิน ห้า จังหวัดมีการวางแผนใช้โดรนอย่างเป็นขั้นตอน โดรนลำแรกจะขึ้นบินสำรวจและทิ้งกล่องอุปกรณ์ จี พี เอส ลงสู่พื้นที่เป้าหมาย โดรนลำที่สองจะทำงานต่อด้วยการทิ้งระเบิดมือใส่เป้าหมาย และโดรนลำที่สามจะทิ้งระเบิดคอใส่เป้าหมาย ทางการไทยได้แจ้งทุกอำเภอให้สำรวจสิ่งแปลกปลอมที่โดรนอาจจะทิ้งลงมา ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวสอดคล้องกับข้อมูลที่ได้จากกรณีของนายเล ที่บ่งชี้ถึงการใช้โดรนหลายลำที่มีหน้าที่แตกต่างกัน การพบโดรนในจังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้ ยังมีรายงานว่าชาวบ้านในอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พบโดรนสีดำยี่ห้อหนึ่งตกอยู่ในบริเวณหมู่เจ็ดตำบลตะกาด และได้นำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่าโดรนดังกล่าวมี จี พี เอส หรือระเบิดตามที่ได้รับรายงานหรือไม่ และเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความมั่นคงในปัจจุบันหรือไม่ การปรับกำลังและข้อกล่าวหาจากกัมพูชา พลตรี สุรสันต์ คงสิริ โฆษกศูนย์บริหารเฉพาะกิจสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ได้แถลงข่าวร่วมกับตัวแทนกระทรวงการต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดน การวางกำลังและดัดแปลงฐานที่มั่น ทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังในที่ตั้ง โดยมีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาได้ดัดแปลงฐานที่มั่นเพิ่มเติมในพื้นที่หลัก เช่น ปราสาทตาเมือง ปราสาทตาควาย ช่องโดนอวน ช่องคานม้า ช่องตาเท่า สัตตาโสม และภูพี แม้ทหารไทยจะยึดครองพื้นที่หลักไว้ได้ แต่การดัดแปลงฐานที่มั่นรอบๆพื้นที่เหล่านั้นทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเป็นการปรับปรุงฐานที่มั่นเนื่องจากกัมพูชาสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก หรือเป็นการเตรียมการก่อเหตุบางอย่าง การดูแลทหารกัมพูชาที่ยอมวางอาวุธ ทหารกัมพูชาจำนวน สิบแปด นายที่ยอมวางอาวุธ เนื่องจากสู้รบจนกระสุนหมดและถูกควบคุมตัวโดยฝ่ายไทย ได้รับการดูแลอย่างดีตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศ อนุสัญญาเจนีวา โดยไม่มีการทำร้ายร่างกายหรือบีบคั้นทางจิตใจ อย่างไรก็ตาม กระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ทำหนังสือถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเพื่อประท้วงข้อกล่าวหาของฝ่ายกัมพูชาที่กล่าวหาว่าไทยทำร้ายร่างกายทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัว ทางไทยยืนยันการปฏิบัติตามหลักสากลอย่างเคร่งครัด มีข้อสังเกตว่าที่ผ่านมา ไทยมักเป็นฝ่ายตั้งรับและแก้ข้อกล่าวหาจากกัมพูชาอยู่เสมอ โดยไม่ค่อยมีการรุกคืบหรือฟ้องร้องระหว่างประเทศในลักษณะที่ฝ่ายกัมพูชาทำ ข่าวปลอมและการบิดเบือนข้อมูลจากกัมพูชา ในระหว่างที่การประชุม จี บี ซี ระดับรัฐมนตรีระหว่างไทยกับกัมพูชาดำเนินอยู่ที่มาเลเซีย เพื่อหาทางออกด้านสันติภาพ ฝ่ายกัมพูชาได้เผยแพร่นิยายลวงโลกหรือเฟกนิวน้ำเน่าอย่างต่อเนื่อง การอ้างว่าไทยจะโจมตี ข่าวปลอมล่าสุดระบุว่าไทยจะโจมตีกัมพูชา และได้สั่งอพยพชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์ทำให้ชาวกัมพูชาในจังหวัดอุดรมีชัย โดยเฉพาะในชุมชนโอเสม็ดและช่องจอม อำเภอสำโรง และอำเภอสมทรง เกิดความปั่นป่วนและอพยพหนีตายกันอลหม่าน ภาพที่ปรากฏคือรถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวนมากติดยาวเหยียดบนถนนใหญ่ ชาวบ้านหอบข้าวของหนีออกจากเมืองกันอย่างโกลาหล บทบาทของฮุนเซนในการเผยแพร่ข่าวปลอม ข่าวปลอมเหล่านี้เป็นผลมาจากการที่กระทรวงกลาโหมของกัมพูชาออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง โดยอ้างว่าไทยวางแผนจะเปิดฉากรุกรานตามแนวชายแดน ยิ่งไปกว่านั้น สมเด็จฮุนเซนได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีระบุว่าเป็นไปได้หลายประการที่กองทัพไทยจะใช้กำลังโจมตีกัมพูชาคืนนี้และอ้างว่าไม่สามารถประชุมวุฒิสภาได้เพราะต้องบัญชาการกองทัพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขายังโพสต์ในเวลา สามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของวันที่ สี่ สิงหาคม ว่าตนเองและเพื่อนร่วมงานบางส่วนยังคงอยู่หน้าจอวิดีโอเพื่อบัญชาการเหตุการณ์ โดยมีผู้บัญชาการกองทัพบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุดร่วมอยู่ด้วย ฮุนเซนยังกล่าวว่าตนเองไม่หลับและดื่มกาแฟหวานน้อยเพื่อป้องกันโรคเบาหวาน ในขณะที่นายทหารระดับสูงบางคนถึงกับหลับคาโต๊ะประชุม การยืนยันข้อเท็จจริงจากฝ่ายไทย พลตรี วินไทย สุวรี โฆษกกองทัพบก ได้ยืนยันว่าข่าวที่กัมพูชาปล่อยออกมาเพื่อสร้างความเข้าใจผิดว่าไทยจะโจมตีนั้นไม่เป็นความจริง และเป็นละครน้ำเน่าและไม่มีการอพยพประชาชนในจังหวัดสุรินทร์ และไทยไม่มีแผนเปิดฉากโจมตีหรือปะทะกับกัมพูชา ไทยยังคงเคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดที่อาจมาจากฝ่ายกัมพูชา นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้แถลงข่าวในเวลา เจ็ดนาฬิกา ยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนยังคงเรียบร้อยและปกติ ไม่มีการสู้รบหรือปะทะเกิดขึ้นในเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา หน่วยงานด้านความมั่นคงยังคงเฝ้าระวังและวางกำลังตามแนวปฏิบัติการเพื่อรักษาอธิปไตย และความปลอดภัยของประชาชนอย่างเข้มงวด สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมและผลกระทบต่อจิตใจ สถานการณ์ชายแดนยังคงส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสภาพจิตใจและชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งทหารและประชาชนในพื้นที่ ศพทหารกัมพูชาที่ถูกทอดทิ้ง มีรายงานที่น่าสลดใจว่าศพทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจากการสู้รบถูกทิ้งไว้ตามแนวชายแดน ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่วบริเวณโดยมีนกแร้งและแมลงวันจำนวนมากรุมตอม การกระทำเช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติของผู้ปกครองกัมพูชาต่อทหารของตนที่ต้องสละชีพเพื่อชาติ แต่กลับถูกทอดทิ้งให้กลายเป็นศพไร้ญาติ ผลกระทบต่อทหารไทย กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจนทหารไทยที่ประจำการอยู่กินข้าวไม่ลง และกำลังขาดแคลนหน้ากากอนามัยอย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันกลิ่นและเชื้อโรค ปรากฏการณ์หมาหอนและความเชื่อเหนือธรรมชาติ ในเวลากลางคืน โดยเฉพาะในคืนวันพระและวันโกน เสียงหมาหอนดังสนั่น มาจากฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันว่าไม่เคยเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน ชาวบ้านและทหารบางคนถึงกับหวาดผวาและเชื่อว่าเป็นวิญญาณของทหารกัมพูชาไร้ญาติ ที่ยังล่องลอยอยู่ เนื่องจากผู้ที่ส่งพวกเขาไปตายก็ยังไม่ยอมรับผิดชอบ มีการโพสต์คลิปวิดีโอเสียงหมาหอนในช่วง สองถึงสาม คืนติดต่อกัน ทำให้บางคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน การดูแลทหารไทยและพลเรือนผู้เสียชีวิต ตรงกันข้ามกับทหารกัมพูชา ทหารไทยที่เสียสละได้รับเกียรติอย่างสมศักดิ์ศรี ทั้งในส่วนของตัวทหารเองและครอบครัว ความสูญเสียของพลเรือนไทย เหตุการณ์ที่กัมพูชายิงกระสุนปืนใหญ่ใส่เข้ามาในประเทศไทย ทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตจำนวนมาก โดยเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่น ในปั๊มน้ำมันจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตรวมกันมากที่สุดประกอบด้วยลูกค้า พนักงานร้านสะดวกซื้อ และผู้ที่เสียชีวิตในสวนยางพาราใกล้เคียง พิธีพระราชทานเพลิงศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ให้กับผู้เสียชีวิตครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้เข้าร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลและฟังธรรมเทศนาที่วัดมหาพุทธาราม อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เรื่องราวความสูญเสียของครอบครัว หนึ่งในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักคือ ครอบครัวของคุณรุ่งรัตน์และคุณคมสัน ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักพร้อมกันหลายคน ได้แก่ คุณรุ่งรัตน์ เด็กหญิงทักษะอ่อน เด็กชายพงศพักและเด็กชายกิติศักดิ์ซึ่งเป็นแม่ ลูก และหลาน ที่เสียชีวิตจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาที่ตกภายในร้านสะดวกซื้อ คุณคมสันยังคงโอบกอดรูปภาพของลูกและภรรยาตลอดเวลาในระหว่างพิธี เพื่อนนักเรียนของน้องผักบุ้งได้มาให้กำลังใจคุณคมสันและร้องไห้ด้วยความเสียใจ การเก็บอัฐิ ในเช้าวันรุ่งขึ้น มีพิธีพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหารสามหาบในการเก็บอัฐิของพลเรือนทั้งเจ็ดคน โดยนายอนุพงศ์ สุขมณิชยะ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธาน แต่ญาติยังไม่สามารถนำกลับบ้านเกิดได้ในทันที ต้องรอให้สถานการณ์สงบลงอย่างแท้จริงก่อน ผลกระทบทางเศรษฐกิจและการเรียกร้องค่าเยียวยา เหตุการณ์การโจมตีด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เพียงชีวิตผู้คน แต่ยังสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและเศรษฐกิจในพื้นที่ ความเสียหายต่อปั๊มน้ำมัน จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ตกเฉพาะในร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันเท่านั้น แต่ยังตกตามถนนและในสวนยางพาราใกล้เคียงด้วย การเรียกร้องค่าเยียวยา เจ้าของปั๊มน้ำมันที่ได้รับความเสียหาย ได้เดินทางเข้าพบกระทรวงพลังงานในกรุงเทพมหานคร เพื่อพูดคุยเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือ ทั้งปั๊มเองและชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ทางเจ้าของปั๊มต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นใจและช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ความผิดของฝ่ายไทย แต่เป็นผลมาจากความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชา เสียงจากประชาชน ตัวแทนเจ้าของปั๊มได้แสดงความเห็นว่า ประเทศไทยไม่ควรต้องรับผิดชอบ เนื่องจากกัมพูชาเป็นฝ่ายยิงระเบิดเข้ามาในพื้นที่พลเรือน และต้องการให้กัมพูชามารับผิดชอบ ข้อความจากเด็กหญิงผู้เป็นประจักษ์พยาน เด็กหญิงคนหนึ่งที่เคยทำหน้าที่ล่ามภาษาอังกฤษให้กับผู้ช่วยทูตทหารจาก ยี่สิบสาม ประเทศ ที่ลงพื้นที่ดูเหตุการณ์จริง ได้เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารความจริงและความชั่วร้ายของฝ่ายกัมพูชาที่เลือกโจมตีเป้าหมายพลเรือน ใจความของข้อความคือ คนไทยไม่ได้โจมตีกัมพูชาก่อน ประเทศไทยเป็นประเทศที่สงบและน่ารัก และเหตุการณ์นี้กัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้น การช่วยเหลือจากภาครัฐและเอกชน ตัวแทนจากกระทรวงพลังงาน รวมถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และผู้ช่วยเลขาธิการสายคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของคณะกรรมการประกันภัย ได้รับปากที่จะช่วยเหลือประสานงานกับภาคเอกชนด้านประกันภัย รวมถึงประสานงานกับกระทรวงพลังงานเพื่อส่งคนเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ นี่คืออีกหนึ่งความเดือดร้อนที่แท้จริงของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน ปัญหาแรงงานต่างด้าวและการขอทานผิดกฎหมาย นอกเหนือจากประเด็นด้านความมั่นคงและการสู้รบ ยังมีปัญหาเรื่องชาวกัมพูชาลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายในประเทศไทย โดยเฉพาะการเข้ามาขอทาน การพบเห็นในพัทยา ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่และพบกลุ่มชาวกัมพูชาที่ขอทานในพัทยา จังหวัดชลบุรี สามารถแยกแยะได้จากสำเนียงภาษาไทยที่ไม่ค่อยชัดเจน การใช้เด็กเป็นเครื่องมือ ที่น่าสังเวชใจคือ บางคนใช้เด็กเล็กเป็นเครื่องมือในการเรียกความสนใจจากนักท่องเที่ยว บางครั้งก็เอาลูกมานั่งขอทานด้วย แทนที่เด็กจะได้พักผ่อนหรือไปโรงเรียน เหตุผลที่ไม่กลับประเทศ เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามว่าทำไมไม่กลับบ้านเกิด ทั้งๆที่มีการปะทะกัน ชาวกัมพูชาบางคนยอมรับว่า ไม่ต้องการกลับไปเพราะไม่มีอาชีพทำและจะอดตาย พวกเขาจึงเลือกที่จะอยู่ในประเทศไทยและใช้การขอทานเพื่อหาเลี้ยงชีพ โดยเฉพาะในพัทยาที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากในช่วงกลางคืน ทำให้บางวันมีรายได้สูงถึงหลักพันบาท ผู้สื่อข่าวในชลบุรีพบเห็นการขอทานในลักษณะนี้ตามริมทางและริมหาดหลายจุดในพื้นที่ท่องเที่ยว การกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายควบคุมการเรี่ยไรเงินและการขอทานของไทย ข้อเท็จจริงนี้ยังขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของผู้นำกัมพูชาที่ว่ามีงานรองรับพลเมืองของตน โดยสรุป สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันเต็มไปด้วยความซับซ้อนและเปราะบาง มีทั้งภัยคุกคามด้านความมั่นคงจากการสอดแนมและแผนการก่อเหตุ สงครามข้อมูลข่าวสารและการบิดเบือนข้อเท็จจริงที่ส่งผลให้ประชาชนเข้าใจผิดและตื่นตระหนก และที่สำคัญที่สุดคือผลกระทบด้านมนุษยธรรมต่อทหารและพลเรือน ทั้งการละเลยศพทหาร การเสียชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ และปัญหาการลักลอบเข้าเมืองเพื่อขอทาน ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องการการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนและครอบคลุมในหลายมิติ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประเทศและประชาชน เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาชายแดนไม่ใช่แค่เรื่องการเมือง แต่เป็นเรื่องของมนุษยธรรมและจิตสำนึก ซึ่งเราทุกคนต้องตั้งคำถามต่อไปว่า ความจริงที่ถูกทอดทิ้งจะได้รับการเยียวยาเมื่อไหร่ และอย่างไรคะ